ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสำคัญมากนะ โลกข้างนอกนี่ร้อน ถ้ากลับบ้านแล้วร่มเย็นนะ เรายังมีเซฟโซน มีเซฟโซนที่จะอยู่ได้ อย่างคนโบราณไม่ค่อยเป็นโรคจิต ตกงานมันก็ยังไปช่วยกันทำไร่ทำนา สังคมตรงนี้ยังเหลืออยู่นะ สังเกตไหมช่วงโควิดช่วงอะไรเงี้ย คนก็ยังกลับบ้านต่างจังหวัดกัน ทำไร่ทำนาปลูกผักปลูกอะไรก็ยังพอมีชีวิตอยู่ได้ มันเป็นหลังพิงนะ แต่ต่อไปข้างหน้าจะไม่มีหลังพิงอย่างนี้ งั้น การจะดำรงชีวิตอยู่ให้ได้มันเครียดมาก รักษาครอบครัวให้ดีแล้วชีวิตเรายังมีที่หลบภัยไว้สักที่หนึ่งก็ยังดี เมื่อก่อน มีปัญหาขึ้นมาหลบภัยเข้าวัด หลวงพ่อไม่แนะนำแล้วล่ะหลบภัยเข้าวัด ในวัด จำนวนมากเป็นภัย เป็นภัยอันตราย งั้นทำพื้นที่ของเรา แอเรียของเราเฉพาะตัว มีเวลา หลบจากโลกข้างนอกที่วุ่นวายก็มาภาวนา อยู่ในบ้าน